สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถ EV 4 รุ่นนะครับ ว่ารุ่นไหนน่าใช้
SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
สำหรับวันนี้นะครับจะพามาเปรียบเทียบราคานะครับเป็นรถ EV ในประเทศไทย ก็คือรถไฟฟ้า 100% นะครับว่ามีรุ่นไหนราคาที่ประมาณเท่าไหร่ รุ่นไหนน่าใช้มั่งนะครับ พามาเริ่มต้นดูเลยนะครับ เริ่มต้นดูจากทางด้านของตัวรุ่นแรกนะครับก็คือทางด้านของ Ora Good Cat ทางด้านของตัว Ora Good Cat นะครับเปิดราคาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจแบบมากๆแน่นอนนะครับ ทางด้านของตลาดประเทศไทยเรานะครับ Ora จะเอามาให้ดู 2 ตัวแล้วนะครับก็คือ Good Cat กับ Black Cat นะครับ พามาได้เรียงตัวราคาของเจ้า Good Cat ก่อนนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 989,000 บาท ตัวกลางนะครับอยู่ที่ 1,059,000 บาท แล้วก็ตัวราคาตัวท็อปนะครับอยู่ที่ 1,199,000 บาท ซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่คาบเกี่ยวนะครับระหว่าง 1 ล้านก็คือต่ำกว่า 1 ล้าน และก็สูงกว่า 1 ล้านไปเล็กน้อยนะฮะ ทางด้านตัวราคานี้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจแบบมากๆนะครับเพราะเดิมทีกันณ์ เรสซิ่งคาดว่านะฮะน่าจะเลยล้านไปสักไกลๆสักหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณสักล้าน2ล้าน3อะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเปิดราคามาอยู่ที่ประมาณคาบเกี่ยวนะฮะตัวต่ำสุดอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตัวแพงอยู่ที่ล้านหน่อยๆนี่ก็ถือว่าตัวนี้น่าสนใจแน่นอนนะครับต้องกลับมาเล่าให้ฟังอีกสักนิดนึงสำหรับออร่านะครับ เขาเอามาให้คนไทยได้เห็นนะครับก็มี 2 ตัวก็เป็น Good Cat นะครับกับ Black Cat สำหรับทางด้านของตัวที่ราคาน่าจะถูกแบบมากๆ ก็จะเป็นทางด้านของตัว Black Cat นะครับตัวนั้นแหมถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยนะฮะตัวที่แบบออกรูปร่างหน้าตาสปอร์ตอย่างนี้สักนิดนึงนะครับแล้วราคาอยู่เท่าเนี้ยอีกตัวหนึ่งราคาน่าจะถูกกว่านี้แน่นอนนะครับก็ต้องตั้งตารออีกสักระยะนะฮะ สำหรับทางด้านของรูปร่างหน้าตานะครับของทางเจ้า Good Cat เองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหดูรูปร่างหน้าตาทันสมัยมากๆ สีสันที่ใช้นะฮะก็ไม่ธรรมดานะครับการออกแบบนะครับการดีไซน์ต่างๆถือว่าดูดีนะครับแต่ต้องดูสักอีกสักระยะนะกันนะครับว่าตลาดจะเปิดรับแค่ไหนสำหรับทางด้านของเจ้า Good Cat ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ ZS EV ZS EV นะครับราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเราแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของ MG ZS EV ปัจจุบันนี้นะครับราคาเนี่ยตั้งต้นเอาไว้นะครับอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับแต่ว่าก็มีได้หลายค่ายนะครับมีหลายโชว์รูมแล้วล่ะที่ปรับราคาให้น่าซื้อนะครับ สำหรับของแจกของแถมนะครับทางด้านของตัวที่ชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จเป็นอะไรอุปกรณ์ชาร์จของเขานะครับเขาก็แถมให้มูลค่าของตัวของแถมเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ MG ZS เนี่ยถือว่าคนไทยเรานะครับเปิดใจสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างจะมากแบบมากสุดๆเลยนะครับก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะมีรุ่นใหม่หน้าตาใหม่หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรมานำเสนออีกนะครับสำหรับทางด้านค่าย MG ถือว่าแจ๋วจริงๆสำหรับรุ่นนี้ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็ยังอยู่ในค่ายของ MG อยู่ ก็คือ MG EP MG EP นะครับมีราคาขายอยู่ที่ 988,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคานี้นะฮะไม่ถึงล้านนะครับถ้าดูจากตัวเลขเนี้ยไม่ถึงล้านแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าดูอาจจะความใกล้เคียงนะฮะล้านหนึ่งก็แหมขาดอีกนิดหน่อยก็ถึงล้านแล้วนะครับก็ต้องเรียกว่าลดราคา1ล้านแล้วกันนะครับ ทางด้านของ MG EP นะฮะก็ออกแบบรูปร่างหน้าตามานะครับถือว่า ออกแบบหน้าตามาคล้ายๆกับแบรนด์ MG นะครับที่ประสบความสำเร็จในหลายๆรุ่นว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะฮะที่เน้นในการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับถ้าใครมีในเชิงครอบครัวมีสมาชิกเยอะสักนิดหนึ่ง MG EP เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้รุ่นหนึ่งแน่นอนนะครับทางด้านของสาย EV 100% นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาเลยนะครับก็คือ Nissan Leaf Nissan Leaf นะครับ ก่อนปรับราคานะฮะอันนี้ต้องบอกว่าราคาเนี้ยก่อนปรับราคานะครับอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนลดนะฮะถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจจะซื้อก็สอบถามราคาที่ด้านหน้าโชว์รูมนะครับแต่ราคาเนี่ยปรับลดเยอะจริงๆนะฮะเหลือประมาณสักล้านกลางๆเท่านั้นนะครับก็สอบถามที่ด้านหน้าโชว์รูมได้หลายโชว์รูมนะครับ ทางด้านของตัว Nissan Leaf เนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นี่คือรุ่นแรกๆนะครับที่มาทำตลาดในประเทศไทยราคาก็อาจจะสูงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาแบบเริ่มต้นผลิตรถ EV กันนะครับราคาก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะแพงสักนิดนึงแต่ว่าเร็วๆนี้คาดว่านะฮะทางด้านของ Nissan น่าจะมีตัวที่ราคาถูกแบบมากๆมาให้เราได้ลองใช้กันแน่นอนนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นทางด้านของตลาดรถ EV ประเทศไทยเรานะครับวันนี้พามาดูแค่4รุ่นนี้นะที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยววันหลังจะพามาดูแบบเต็มๆพามาดูรถยุโรปด้วยนะครับยังไงขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ